ปีชงคืออะไร ปีนี้เราชงไหม แล้วจะทำยังไงถ้าเราชง ขึ้นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิดว่าหลายๆคนคงจะเริ่มเช็คดวงชะตาสำหรับชีวิตในปีใหม่กันแล้ว แล้วไหนมีใครโชคร้ายได้ปีชงกันบ้าง คำว่าชงของปีชงมาจากภาษาจีน คือคำว่าชงถูหรือชงฟาน ในภาษาจีนมีความหมายว่าขัดแย้งหรือขัดกันตามหลักโหราศาสตร์จีน มากกว่าจะแปลว่าชนหรือปะทะกันอย่างที่คนไทยเราเข้าใจ และไอ้เรื่องปีชงเนี่ยมามาจากพื้นฐานความเชื่อธาตุทั้งห้าได้แก่ดิน น้ำ ไม้ ไฟ และโลหะ ซึ่งแต่ละธาตุก็จะทำให้กำเนิดหรือขัดข่มกันกับธาตุอื่น โดยแต่ละปีนักกษัตริย์ก็จะมีธาตุประจำต่างกัน อย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ปีมะเส็งไฟหยิน ซึ่งธาตุไฟให้กำเนิดดิน ส่วนธาตุไฟจะถูกข่มด้วยธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นแล้ว ปีนี้จึงเป็นปีชงสำหรับคนที่เกิดปีกุล ซึ่งเป็นธาตุน้ำหยินคู่ตรงข้ามกัน โดยวิธีการแก้ชงตามฉบับเจ้าของวัฒนธรรมแท้ๆเนี่ย คือไม่ต้องไปแก้ เพราะว่ามันไม่มีคติเรื่องแก้ชงก็คือปีชงเป็นเรื่องของธรรมชาติ แม้ว่าเราจะแก้ไม่ได้ แต่สามารถหลีกเลี่ยงได้โดยการสำรวมระวังกาย วาจา พยายามหลีกเลี่ยงงานอวมงคล เช่นงานศพ และประพฤติตนให้ดี รักษาคุณธรรม และละไว้ซึ่งอวิชชาการกระทำชั่วต่างๆ ซึ่งจะเป็นการลดผลจากปีชงได้ดีที่สุด ส่วนการไปทำบุญ สะเดาะเคราะห์นั้น สามารถทำได้เพื่อความสบายใจ และเสริมสิริมงคลรับปีใหม่ แล้วไหนปีนี้ใครไปเช็คดวงชะตาหาปีชงกันบ้างแล้วหรือยัง